สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่ จะรีวิวบอนสีชายชลนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่สองแล้วนะคะ สั่งร้านเดิมค่ะ ตอนครั้งแรก สั่งอยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็มีค่าส่ง สามสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ใช้เหรียญใช้อะไรลดได้จ่ายอยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ด บาท อ่ะค่ะ แต่รอบนี้จะสั่งมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะมีค่าส่งบวกเพิ่มอีก สามสิบเก้า บาท ก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นิดๆนะคะ ก็จะถูกกว่ารอบที่แล้ว เป็นร้านเดิมนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะสวยโอเคไหม ราคาถูกลงนะคะรอบนี้ รอบนี้ต้นเล็กลงกว่าเดิมอยู่ค่ะ แต่ก็ราคาถูกลงนะคะ วัสดุการแพ็คมาโอเคค่ะดี นี่นะคะ ห่อเป็นใยสังเคราะห์มาด้วยไม่ให้น้องเขาช้ำนะคะ ไม่ให้บอนสีช้ำนะคะ ต้องทำระวังระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวโดนบอนสี ก็จะเป็นตัดขวดพลาสติกแล้วก็เจาะรูนะคะ ทำมาดีเหมือนกัน เอ่อ รอบนี้ รอบนี้น้องเขาเล็กมากค่ะ แต่ก็มีสามใบ แต่ก็เล็กกว่ารอบที่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเปลี่ยนดินให้ กระถางที่ได้มาก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าใบน้องเขาเปื่อยๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ รดน้ำมะนาวรดอ่าอันนี้ให้เขาหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะอากาศนะคะ เพราะว่า ตอนแรกอบเขาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้อบ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเอาเขาไปใส่ดินด้วย ไอเอาไปใส่อากาศข้างนอกด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอ่อก็โอเคค่ะ รา ราคานี้ก็ได้อยู่ค่ะ ถือว่า เอ่อ ดีค่ะ ราคานี้ ถือว่าดีอยู่นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ